โอ้วันนี้เย็นสบายครับผม นี่นะฮะ สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับผม วันนี้วันที่ 25 นะครับผม เดือนมีนาครับ อยู่กับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์แล้วก็ทรัพย์มงคลภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่ที่วัดกระสังถนนนะครับผม บรรยากาศคืนที่ 2 ครับ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝั่งนี้ครับพี่น้องนะฮะไม่รู้จะรอดกันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เห็นพี่กมลพรภาพยนตร์ที่ฉายอยู่โคกสุพรรณที่สตึกตกแล้วครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งทางอำเภอห้วยราชอย่ามาเด้อนะครับ เมื่อคืนผ่านไปด้วยดีครับผมสนุกสนานนะครับผมก็ต่อรับความสนุกจากทีมงานรถแห่ขมิ้นสีทองนะครับ แล้วก็คาแดนก็มาจวดหน้าจอ ไม่เยอะจนเกินไปนะฮะพอหอมปากหอมคอนะฮะคืนนี้ก็เป็นคืนที่ 2 ครับผมนะฮะใครที่สนใจอยากมาขอเพลงทักทายกันเข้ามาได้นะฮะสามารถพูดคุยทักทายมาพบเจอกับผมได้ครับผมนะฮะขอบคุณทีมงานทวีชัยด้วยนะครับที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมงานนะฮะบรรยากาศช่วงจัดเพลงบรรยากาศช่วงก่อนฉายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอขนาด 18 เมตรนะครับ ก็เอาลงไว้อย่างนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้ทีมงานก็ไปทำภารกิจกันต่อนะครับ เพราะว่าเฒ่าแก่จันก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับปลานะครับผมนะทำปลาส้มต่างๆนะครับผมเพราะว่าก็จะเหลือแค่มือฉายเฝ้าของนะนอกนั้นก็ไปทำปลานะครับผมเพื่อที่จะจัดจำหน่ายให้กับแม่ค้านะส่วนบรรยากาศช่วงเย็นๆนู่นแหละครับผมถึงจะกลับมานะรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ทำการขึ้นจอบรรเลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจอขนาด 16 เมตรนะครับผมโอ้18นะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ว่าเขาปลูกหญ้านะครับ แต่ว่าเจ้าภาพก็เอารถไถมาเกลี่ยให้นะครับผม ต้องขอความกรุณาสำหรับทางด้านแม่ค้าทุกๆท่านนะครับผมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าสายสัญญาณที่จะต่อลิงก์กับระบบไฟต่างๆ มันเป็นเส้นเล็กนะถ้าท่านจะเอารถเข้ามาก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเวลาเหยียบก็อาจจะมีปัญหากันได้นะครับ พื้นที่วันนี้ดินก็โอเคนะครับผมก็ตอกสลิงได้มิดเลยครับผมนี่นะฮะเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องที่รับชมกันอยู่นะครับอ่ะไปที่ทีมงานทรัพย์มงคลครับผมนี่นะฮะเมื่อคืนก็จวดจาดกันไปนะสนุกสนานนะครับมอบความบันเทิงให้สำหรับ FC นะครับเมื่อคืนทรัพย์มงคลนี่ฉายก่อนผมเลยครับผมนะครับผมนี่เจ้าภาพสั่งฉาย4 ทุ่มครับผมโอ้นะ FC เมื่อคืนก็สนุกสนานหน้าจอกันไปนะครับไฟแสงสีสวยงามครับผมเมื่อคืนนะฮะทรัพย์มงคลนี่ระบบแสงสีเสียงนี่สุดยอดจัดเต็มจัดหนักเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ เอามานะครับสร้าง ความอึกทึกนะครับผมเขาเรียกอะไรผมก็ศัพท์ภาษาพูดอาจจะพูดไม่ค่อยถูกต้องยังไงต้องขอประทานอภัยถือว่ามาสร้างสีสันในงาน นะครับผมนี่นะฮะเป็นหน่วยของ ลูกหลานชาวอำเภอห้วยราชอีกหน่วยหนึ่งนะครับ นี่นะฮะด้านหน้านี่สลิงน้อยมากครับผมนี่นะครับผม นะฮะปักแค่2เองครับผม นะครับ ไม่ต้องใช้สลิงเยอะนะครับผมเพราะว่าจอขนาด16 เมตรนะครับผมนี่นะ หรือว่าถอดออกไหม <laughs> นะนะสลิงด้านหน้าปักแค่2อันเองครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมงานฮะ นี่นะครับพ่อค้าแม่ขายก็ยังพากัน ทำหน้าที่รอต้อนรับสำหรับ แฟนภาพยนตร์คืนนี้ที่มาชม นะครับทางด้านวัดก็จะมีทางด้าน สอยดาวนะครับผม ป้าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ระบบเครื่องฉายกันหน่อยนะครับ เอามาให้ชมครับผมพี่น้องนะฮะก็ถือว่าหาคลิปมาให้พี่น้องได้ชม แก้เหงากันไปนะครับผมพูดถูกบ้างผิดบ้างต้องขอประทานอภัยนี่นะฮะ สำหรับ เครื่องฉายของทรัพย์มงคลนะครับกับเครื่องฉายดิจิตอล ซันโยนะครับผมนี่นะแท่นฉายเป็น Panasonic อย่างสวยเลยครับ ระบบเครื่องเสียงก็เป็นของประดิษฐ์เจริญซาวรุ่นคลาสสิกนะฮะดัด หน้าทองนะครับผมรับประกัน เรื่องความ คลาสสิกแน่นอนนะนี่นะครับผม แจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ทีมงานแม่ค้ากันบ้างนะครับก็นี่ครับผมมีทั้งปลาหมึกก็มีครับผมเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยละกันนะครับ อันนั้นก็จะเป็นทีมงานของแม่ค้ามาจากสุรินทร์นะครับผมโอ้นะของแท้เลยครับผม ทีมงานน้องไอซ์นะปลาหมึกรสเด็ดนะครับผมจากจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็ได้มานะครับผม เปิดร้านนะครับจัดจำหน่ายให้พี่น้องที่ได้มารับชมในส่วนของภาพยนตร์ค่ำคืนนี้นะครับผม นะเตรียมร้านกันแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> FC จากสุรินทร์นะครับผม นี่นะฮะโอ้ นับถือเจ้าภาพจริงๆครับผมอาหารการกินไม่ทันยังไงนะครับผมสั่งให้เมียไปทำมาจากบ้านมาให้เลยครับผม สุดยอดจริงๆครับผมนี่นะอาหารการกินไม่ต้องห่วงครับผมโอ้ เมียนสวายดีบัด ดูแลเจียจะนับเลยครับผมนะสำหรับทีมงานเจ้าภาพในวันนี้นะครับ โอ้คุ้มพลังสวยงามครับผม แจ๋วเลยนี่นะไปพี่น้องเปิดฟังเลยไหม <laughs> นะเบิร์สดับเลยด้วยจอแม่นะ นะครับผมนี่นะ very good เลยครับ สวยงามจริงๆนะสำหรับ ทีมงานบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับผมสำหรับ ในส่วนของหน้าที่หนังกลางแปลงนะครับผมก็มีงานติดต่อได้ครับผมงานบุญงานบวชขึ้นบ้านใหม่ นะครับใครที่ชื่นชอบระบบแสงสีเสียงของทวีชัยโปรโมชั่น หรือว่าจะเป็นในส่วนของทรัพย์มงคล นะครับผมชื่นชอบสไตล์ไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามราคากันได้ นะครับรับประกันราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับส่วนเรื่องคุณภาพ ผมว่าโอเคทั้ง2หน่วยเลยนะครับผม เอาไปประดับงานนี่ไม่มีอายใครแน่นอนนะสำหรับ ทีมงานบิ๊กทวีชัยกับ ทรัพย์มงคลภาพยนตร์นะครับผม นี่นะฮะสวยจริงๆนะครับผม วันนี้ลมตีหลังครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผมดูจากปลายธงได้ครับผมจะตีมาจากด้านหลังนะฮะ ก็ แบบนี้ พี่น้องหนังกลางแปลงเราจะรู้ดีนะครับตีหน้านี่ไม่เท่าไหร่นะฮะถ้าตีหลังนี่อันตรายครับผม นะฮะสำหรับจอที่เคยเงิบกันมานี่ส่วนมากจะเจอมาจากข้างหลังซะมากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง safety ดูทิศทางลมให้ดี นะครับ ถ้าว่า บรรยากาศยังไม่ดีก็อย่าพึ่งขึ้นจอนะครับผม เวลาจัดเพลงอยู่ก็จะช่วยดูด้วยนะครับผมถ้าว่าเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับทิศทางของลมนะครับถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องแจ้งเจ้าภาพในส่วนของเลื่อนการเวลาฉายกันก่อน นะครับไม่งั้นก็ต้องแปะจอเล็กกันก่อนนะครับเพราะว่า เวลาถ้ามานี่อันตรายครับผม โดยเฉพาะลมฤดูร้อนนะครับในช่วงเดือนเมษา มีนานะครับผมมานี่เอาไม่ทันกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องช่วยกัน safety กันนะเป็นกำลังใจให้พี่น้องหนังกลางแปลงทุกจอแล้วกัน นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเอามาฝาก เอามาพูดคุยให้พี่น้องได้รับชมนะครับพอได้หายคิดถึงกันไป นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยถ้าชื่นชอบเด้อพี่น้องเด้อ